สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องรุ่งโรจน์สองหกสี่ Channel ก็จะมาคุยในเรื่องสามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษกำเนิดปณิธานตำนานนิยาย เงาฝันของผีเสื้อโดยคุณเอื้ออัญชลี ซึ่งในตอนนี้เป็นเรื่องของจันในตานะคะ ซึ่งนวนิยายของคุณเอื้ออัญชลีในสามก๊กฉบับพิเศษนี้มีหลายตอนกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องจันในตา จันในตานั้นอาจพรรณนาได้ว่าภาพของหลอกว้านจงเมื่อเริ่มก้าวย่างเข้าไปในป่าแห่งชีวิต เดินเหยียบย่ำลงบนใบไม้แห้งท่ามกลางหมอกหนาและหยดน้ำค้างแข็งเป็นผลึกเกาะอยู่ตามผนังป่ามีเพียงความฝันพล่าเลือนไม่แน่ชัดอยู่ข้างหน้าขณะที่หนามในอันตรายอยู่หลายรอบจนกระทั่งเขามาล้มตัวนอนอยู่ใต้โต๊ะในโรงงิ้วแห่งนั้นเสมือนว่าได้มาถึงที่หมายและการลุกแก่อาชีพนักประพันธ์บทอุปรากรก็อยู่ไม่ไกลแค่เอื้อม ทว่าระหว่างหลับไหลไม่สมประดิษฐ์อยู่นั้นเสียงพูดคุยกันได้ปลุกเขาขึ้นมา เขาได้ยินชายสองคนเดินเข้ามาในโรงงิ้วแล้วนั่งลงไม่ไกลนักแต่สัญชาตญาณบอกให้คอยทีอยู่ก่อนเขาจึงไม่ออกไปปรากฏตัวและนอนนิ่งเงียบฟังความเคลื่อนไหวอยู่อย่างนั้น เรื่องที่สนทนาปรับทุกข์กันทำให้เขารู้ว่าเป็นพวกนักแสดงนั่นเอง และไม่นานก็ปรากฏเสียงของคนอื่นๆเข้ามาสมทบ หยอกล้อกระเซ้าเย้าแหย่กันอย่างคลึกครื้นสนุกสนาน จนเขาต้องยิ้มตามนึกไปว่านี่คืองิ้วนอกเวทีอย่างที่เขาเคยสัมผัสนั่นเอง เป็นละครชีวิตที่แท้จริงซึ่งจะไม่ปรากฏแก่สายตาเบื้องหน้าของผู้ชม ธรรมชาติของชีวิตที่สดใสอยู่เสมอทำให้เขาต้องตั้งคำถามต่อการประพันธ์ ซึ่งมักจะซ้ำซากจำเจได้ง่ายเขาอาจจะตกหล่นหากไม่สามารถเข้าถึงกระแสไหลเวียนต่อเนื่องของวัฏจักรในธรรมชาติ ซึ่งหมุนวนเป็นวงกลมแต่ไม่เคยซ้ำรอยเดิมประสบการณ์ที่น้อยเกินไปจะตีกรอบขอบเขตการมองโลกของเขาไม่ให้เป็นอิสระสัมพันธ์ไปกับอาการเคลื่อนไหวโดยรอบ ดังนั้นช่วงนี้จึงน่าจะเป็นเวลาแห่งการพัก ตัวเพื่อเติบโตในอนาคต เขาจะต้องเพาะบ่มปัญญาความคิดอย่างหนักหน่วง เพื่อเตรียมรับมือ กับความแปรเปลี่ยนไม่แน่นอนที่รออยู่ข้างหน้า เช่นเดียวกับเรื่องสนุกสนานเฮฮาที่พลันจืดจางหม่นหมองลง เมื่อใครคนหนึ่งเข้ามา ซึ่งน่าจะเป็นผู้ที่อาจารย์ซือในอ่านแนะนำให้มาพบ เสียงของท่านผู้นั้นแสดงความอาลัยรักอย่างสุดซึ้ง จำความได้ว่ามีคนสำคัญของคณะกำลังจะลาออกจากการเป็นนักแสดง เพื่อไปเข้าร่วมกับกองกำลังกู้ชาติชาวฮั่น เพียงชั่วอึดใจก็ได้ยินเสียงอีกคนเดินมา เสียงทุ้มเป็นกังวานหนักแน่นกล่าวขึ้นอย่างสุภาพว่า ข้าจะไม่ลืมบุญคุณของท่านหัวหน้าคณะเลย ละครชีวิตมักจะดำเนินไปอย่างไม่คาดฝันเสมอ เขาน้ำตาซึม เกิดความประทับใจในตัวเจ้าของเสียง ตั้งแต่ยังไม่ทันได้เห็นหน้า และไม่ต้องเปิดผ้าออกไปมอง เขาก็รู้ว่าทุกคนในที่นั้นต่างน้ำตาซึมด้วยความอาลัยรักเช่นกัน บ่งถึงพลังของจิตใจอันซื่อตรง ซึ่งสามารถเปลี่ยนท่าทีของคนที่เหนี่ยวรั้งเป็นสนองรับได้โดยไม่ต้องหว่านล้อม มีเสียงขอติดตามไปเข้าร่วมกองกำลังกู้ชาติด้วย แต่ถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลว่า ถ้าพวกเจ้าไปกันหมดแล้ว ใครจะอยู่ช่วยท่านหัวหน้าคณะเล่า ขอให้รอดูสถานการณ์อยู่ที่นี่ก่อน ถ้ามีใจรักชาติจริง เล่นงิ้วก็กู้ชาติได้เหมือนกัน แค่คำพูดไม่กี่คำ เขารู้สึกว่าคนผู้นั้นช่างให้เกียรติคนอื่น แต่ก็หนักแน่นจริงจัง จนความฝันที่จะเป็นนักประพันธ์บทอุปรากรของเขา ถูกข่มด้วยความแน่วแน่ของชายผู้นั้น และอยากจะติดตามไปด้วยเหลือเกิน ต่อให้ไปในที่ไม่คาดหมาย เขาก็อยากจะตามไปเป็นผู้ช่วยทุกหนแห่ง ความคิดนี้ทำให้เขากระสับกระส่าย จนคนข้างนอกผิดสังเกต เปิดผ้าคลุมโต๊ะออก เขาต้องรีบออกมาแนะนำตัว เป็นที่เข้าใจกันเสร็จสิ้นแล้ว จึงได้แจ้งความปรารถนาของตนแก่ชายผู้นั้น ชายผู้นั้นเพียงมองสบตาของเขาแล้วตอบรับ เพราะดวงตาของชายหนุ่มตรงหน้าทำให้หวิงอิงสงหวน ประวัติถึงแววตาของอีกคน เป็นแววตาที่มีแสงจันทร์สะท้อนอยู่ในนั้น นั่นคือดวงตาของหลิวเย่เหอ อดีตนางเอกงิ้วอันดับหนึ่งของหวางโจว ก่อนที่บุตรสาวของท่านหัวหน้าคณะจะรับบทเตียวเซียนแทน หลิวเย่หัวเคยเล่นเป็นเตียวเซียนมาก่อน และหวังอิงสงก็รับบทเป็นกวนอูผู้องอาจ แม้ดวงจันทร์ที่มองเห็นจะเป็นดวงเดียวกัน แต่ก็นำความรู้สึกนึกคิดไปคนละอย่าง สำหรับหวังอิงสงเขามักจะคิดถึงใบหน้าของหลิวเย่เหอ ดวงหน้าของนางผ่องปานจันเพ็ญแม้ยามที่ถูกบดบังจนเว้าแหว่ง ภาพที่ผุดขึ้นมาในใจเขาเสมอ เป็นตอนแสดงร่วมกันในฉาก ประหารเตียวเซียนกลางแสงจันทร์ หลังจากลิโป้แพ้พ่าย กวนอูก็คิดจะฆ่าเตียวเซียนเสีย เพราะเกรงความงามของนางจะเป็นเพศภัยแก่ชายอื่นอีก แต่เมื่อได้เห็นเพียงเงาของเตียวเซียนยืนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ เขาก็ตะลึงงันไปกับความงามนั้น และหักใจทำไม่ลง หากนางไหวกายกลันหากนางไหวกายหันมา กวนอูเห็นใบหน้าของนางแล้วยิ่งตระหนก ปล่อยเงาหลุดมือตกใส่เงาของเตียวเซียน แล้วคอของนางก็ขาดสะบั้น ท่ามกลางความรวดร้าวของกวนอูที่ไม่รู้ว่า วิญญาณของเตียวเซียนอยู่ที่เงานั่นเอง จนเตียวเซียนต้องเป็นฝ่ายช่วยปลอบว่า อย่าได้เสียใจไปเลยท่านขุนพล ถนอมดวงใจอันพิสุทธิ์ของท่านไว้เถิด ท่านทำชอบแล้ว ช่วยให้ข้าพ้นจากบ่วงทรมาน และไม่ต้องดิ้นรนทนทุกข์ต่อไปอีก แสดงด้วยกันถึงตรงนี้ ดวงตาของนางก็จะคล้ายเป็นบ่อน้ำลึก ที่สะท้อนแสงจันทร์อยู่ในนั้น แต่แล้ววันหนึ่ง หลิวเย่เอ๋อก็สร้างความฉงนฉงายให้แก่เขาราวกับเมฆบังจันทร์ หน้าโรงอุปรากรของท่านหัวหน้าคณะ ประดับโคมไฟสีแดงถึงสามชั้น ปากทางเข้าประตูทางทรงกลมมีคนคึกคักทุกวัน กระทั่งเห็นเกี้ยวสีแดงเพลิง ถูกหามเข้ามาวางข้างหน้า ทุกคนก็จะกลูเข้าไปมุง และมีเสียงเรียกไม่ขาดปาก หลิวเย่เหอ หลิวเย่เหอมาแล้ว สตรีผิวขาวปานหิมะก้าวยุรยาตดุจนางพญาลงมาจากเกี้ยว ไม่ว่าหญิงหรือชายต่างต้องการยลโฉมหน้าผ่องดุจจันทร์เพ็ญที่พรางอยู่เบื้องหลังผ้าแพรผืนบางนั้น นางวางตัวนิ่มนวลน่ารักกับทุกคน แต่ก็ห่างเหินอยู่ในที เร่งเดินเข้าไปในโรงงิ้ว โดยมีชายร่างกำยำสามสี่นายมาขวางประตูไว้แน่น คนหนึ่งประกาศเสียงดัง ใครอยากดูหยิวเย่เหอต้องรีบซื้อตั๋วเข้าชม เมื่อนางเอกคนดังเข้ามาในห้องแต่งตัว นักแสดงทุกคนจะถอยไปอยู่ห่างๆอย่างมีระยะ เพราะเกรงในบารมีของผู้อุปการะนาง ซึ่งเป็นขุนนางใหญ่ที่รับใช้ราชสำนักมองโกอย่างใกล้ชิด หลิวเย่เหอยังคงแสดงเป็นเตียวเซียน เป็นเตียวเซียนที่ร่ำร้องตามหาสามีซึ่งพลัดพรากจากกันมานาน นั่นคือลิโป้ยอดองครักษ์ของตั๋งโต๊ะ ก่อนการแสดงจะมีเกี้ยวหรูหราอีกคันมาวางหน้าโรงโคมแดงสามชั้น ชายร่างกำยำช่วยกันเปิดทาง แล้วท่านหัวหน้าคณะก็จะมาต้อนรับผู้ที่อยู่ในเกี้ยว เชิญนำไปยังห้องน้ำชาชั้นสอง ชายผู้มีอำนาจนั่งชมการแสดงอยู่ในห้องน้ำชา กระทั่งเล่นจบ จะเห็นหลิวเย่เหอเดินออกมาขึ้นเกี้ยวคันเดียวกันกลับ เสียงคนวิพากษ์วิจารณ์ตามแต่ที่พวกเขาคิด ทำให้ม่านตาของหวิงอิงสงหดแคบลงอย่างเจ็บปวด ฝืนกลั้นความโกรธแค้นชิงชัง เขาพูดกับเพื่อนนักแสดงว่า บ้านเมืองกำลังระส่ำระสาย แต่ขุนนางบางคนรับใช้พวกมองโกล คอยสอดส่องพวกเราชาวฮั่นด้วยกัน เพื่อจับไปเป็นผู้ต้องหาในฐานะกบฏ แลกกับยศศักดิ์ทรัพย์สิน แล้วยังมีชาวฮั่นบางคนยินยอมพร้อมใจไปกับมัน ราวกับไม่มีสำนึกสำนิด ไม่มีสำนึกสักนิด แสงจันทร์ในบ่อน้ำช่างชัดเจนเหลือเกิน แต่หากโยนถังลงไปตักคงจะได้แต่น้ำเปล่า ครั้งหนึ่งหลิวเย่เหอเคยบอกกับเขาว่า ตัวข้าไม่มีอะไรให้ต้องอาย แล้วสักวันพี่จะเข้าใจ ด้วยสีหน้าและแสงจันทร์ในดวงตาคู่นั้น แต่นั่นคงเป็นแค่มายาของการแสดง ไม่ใช่แสงจันทร์แท้จริงที่ส่องออกมาจากดวงใจของนาง บางครั้งเขารู้สึกอยากจะประหารนาง เช่นเดียวกับกวนอูประหารเตียวเซียน จนกระทั่งได้ยินข่าวว่า นางเอกงิ้วคนดังแห่งหังโจวเป็นต้น เหตุชักนำให้องครักษ์คนสนิทของคุณนางใหญ่ หันกระบี่ไปทางนายของตัวเพื่อแย่งชิงนาง และเมื่อขุนนางคนนั้นตาย เหล่านักกู้ชาติชาวฮั่นก็ปลอดพ้นจากการถูกพวกมองโกลตามล่า แต่องครักษ์ผู้นั้นและหลิวเย่เหอก็ต้องโทษประหารตายตกตามกัน ชื่อเสียงของเลี่ยวเย่เหอช่วยปลุกชาวฮั่นให้ตระหนักถึงความเสียสละกล้าหาญต่อความเป็นไปในบ้านเมือง ยิ่งผู้คนชื่นชมนางหวังอิงสงก็ละอายต่อนางมากเท่านั้น พลังสำรวมของแสงจันทร์ช่างมีพลานุภาพนัก นางกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งดวงจันทร์ในใจของผู้คน และยังส่องแสงนำทางเขาตลอดมา จนหานซางถงกับหลิวฝูงทงเป็นผู้นำประชาชนก่อกบฏ สร้างกองกำลังโพกผ้าแดงขึ้นที่เมืองกวางผิง เพียงปีเศษกระบวนการกู้ชาติก็แพร่ขยายไปทั่ว จนมาถึงเมืองหางโจว หวังอิงสงไม่อาจทนอยู่บนเวทีงิ้วได้อีก เขาตัดสินใจเข้าร่วมกับกองกำลังกู้ชาติอย่างไม่ลังเล และเมื่อเห็นแววตาของชายหนุ่มที่ต้องการจะละจากการเขียนบทอุปรากร เพื่อเข้าร่วมกองกำลังกู้ชาติเช่นกัน จันในตาคู่นั้นทำให้เขานึกถึงหลิวเย่เหอ เขาจึงกระชับมือกับชายหนุ่มแน่น แล้วล่ำลาท่านหัวหน้าคณะและมิตรสหายออกมาจากโรงงิ้ว เพื่อตะลุยไปในอุดมการณ์ของตนด้วยกัน คนทั้งสองต่างทักทายต่อความกระจ่างใสในชีวิตของกันและกัน หลอคว้านจงถาม ทำไมท่านลาจากการแสดงมาสู่หนทางอันสุ่มเสี่ยงเช่นนี้ล่ะ หวังอิงสงบอก ข้าไม่อยากแพ้น้ำใจของผู้หญิงคนหนึ่ง ใครกันหรือคนรักของท่านหรือเปล่า หลอกว้านจงยิ่งกระตือรือร้นอยากรู้ แต่หวิงอิงสงอ้ำอึ้งไม่ยอมเล่า ไม่ใช่ความลับอะไรหรอก บางเรื่องก็เหมือนกับพระจันทร์นั่นแหละ แม้กระจ่างฟ้าและดูเหมือนจะปีนยอดไม้ขึ้นไปสัมผัสได้กับมือ แต่คว้าออกไปก็ว่างเปล่า ตาเห็นแต่คว้าแล้วว่างเปล่า เจ้าเข้าใจไหม สักวันข้าจะต้องรู้เรื่องพระจันทร์ของท่านให้ได้ ว่าทำไมมันถึงเกี่ยวข้องกับเรื่องกู้ชาติขึ้นมา หวังอิงสงหันมายิ้มให้กับหลอกว้านจง ตบไหล่เขาอย่างรักใคร่ ทุกเรื่องเป็นเหตุผลให้ต้องกู้ชาติได้ทั้งนั้น เพราะอยากให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น หรืออยากมีส่วนทำให้สังคมดีขึ้น เจ้าต้องเป็นปัญญาชน มีวิชาความรู้เป็นใบเบิกทาง คิดดีแล้วหรือว่าจะทิ้ง ไปสู่หนทางที่ยังไม่เห็นเป้าหมายอะไรเลย หลอกว้านจงบอกสำหรับข้ามันเหมือนการศึกษาแก่นสารของชีวิตมากกว่า หวังอิงสงกล่าวชมเชย คล้ายไร้เหตุผลแต่ก็เป็นเหตุผลอยู่ในตัวเอง มีเพียงเจ้านี่แหละที่มุ่งสัมผัสดวงจันทร์ด้วยการถามหาความหมายของมัน อย่างน้อยตอนนี้หลักการของเจ้าก็ใช้ได้แล้ว หลอนกว้านจงยังคงจำคำสนทนาในวันนั้นได้แจ่มชัด ยามที่เขาจินตนาการถึงบุคคลในประวัติศาสตร์สมัยสามก๊กอย่างขวานอยู่ หรือกวนอูในเวทีงิ้ว ภาพของหวังอิงสงก็ซ้อนเข้ามาให้เขาพรรณนาได้แนบสนิท นั่นก็เป็นเรื่องราวเรื่องจันในตา ซึ่งเป็นตอนหนึ่งของสามก๊กฉบับคนกันเองภาคพิเศษ กำเนิดปณิธานตำนานนิยาย เงาฝันของผีเสื้อโดยคุณเอื้ออัญชลีสำหรับตอนต่อไปค่อยต่อกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ